สวัสดีค่ะดิฉันนางบรรจงศรีถา มีตำแหน่งเป็นรองประธาน กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร บ้านดุมใหญ่ ตำบลดุมใหญ่ อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี ที่เริ่มแรกเนาะค่ะเนาะ ที่เริ่มแรกนี่บ้านเฮาบ้านดุมใหญ่นี่สิมีงานประเพณี บุญข้าวตอกทุกๆปีเนาะค่ะเนาะ ทุกๆปีเฮาก็สิเชิญแบบเฮ็ดข้าวตอกทำขนมนี่แจกจ่ายเนาะ ตอนหลังนี่ทางอบต.เพิ่นมาสนับสนุนงานบุญประเพณีนะคะ พอดีเฮาก็เลยเห็นว่า งานนี่บุญประเพณีนี่มีคนแบบว่า ไอ้ข้าวตอกแตกนี่คนก็มากันหลายนะคะมาเห็นบางคนก็ บ่ได้ข้าวตอกบางคนเขาก็ขอซื้อจังซี่นะคะที่แรกนะคะ ที่แรกก็บ่ได้ว่าสิเฮ็ดขายเนาะค่ะเขาเจ้าบ่ได้เขาเจ้ามาขอซื้อเขาก็เลย มันน่าจะมีรายได้ที่ดีเนาะเพราะว่าเขามันก็ราคาบ่แพงแม่นบ่ค่ะเขาก็เลยส่วนซักส่วนกลุ่มว่าเฮาเฮ็ดข้าวตอกแตกขายลองเบิ่งบ่หั่นเฮ็ดที่แรกๆก็เฮาก็เฮ็ดน้อยๆนะคะต่อมามันก็มีการ แบบซื้อขายกันบางคนก็ส่งลงทางกรุงเทพทางหยังเนี่ยจังซี่นะค่ะก็มีคนต่างจังหวัดมาพ้อเขามันก็แซ่บนะคะเขาก็เลยมาขอซื้อกันหลายก็เลยพากัน พวกกลุ่มแม่บ้านก็เลยชักชวนกันว่าเฮาน่าจะเฮ็ดอาชีพเสริมแนวนี้มันน่าจะมีรายได้ดีขึ้นนะแล้วก็ เพื่อนๆทั้งบ้านเห็นว่าเฮามีแนวรายได้ดีเขาก็เลยแบบมา บางคนก็มาขอเข้ากลุ่มนำก็มีจังซี่นะค่ะ ตอนนี้กิจการของเฮาก็ ไปได้ไกลแล้วค่ะ ไปฮอดถึงจังหวัดเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสมัยพระคุระ ตำแหน่งเหรัญญิก กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านดุมใหญ่ ตำบลดุมใหญ่ อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี แม่บ้านเกษตรกรบ้านดุมใหญ่ มีแนวคิดหลักการ ในการบริหารจัดการกลุ่ม มีส่วนแบบมีส่วนร่วม เช่นร่วม มือร่วมใจพัฒนาอาชีพตนเอง สร้างกฎข้อบังคับ ร่วมรับผลประโยชน์จากเงินปันผล และสนับสนุน กิจกรรมสาธารณประโยชน์
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลั่นทมโสดา ตำแหน่งเลขานุการกลุ่มแม่บ้าน เกษตรกร หมู่ที่ 6 บ้านดุมใหญ่ ตำบลดุมใหญ่ อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี
กิจกรรมของกลุ่มอยู่บนพื้นฐานการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และเน้นการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เน้นการผลิต ที่ส่งเสริมการผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติ มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ป่าชุมชนและแหล่งน้ำ ไม่ใช้สารเคมีในการทำเกษตร เช่น ทำนา และปลูกพืชผักสวนครัว การรณรงค์ไม่เผาตอซังข้าว รักและหวงแหนทรัพยากรที่ดินแหล่งน้ำ
ปัจจัยที่ทำให้กลุ่มประสบความสำเร็จ คณะกรรมการมีความเข้มแข็ง และมีวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกล สมาชิกกลุ่มมีความสามัคคี ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนให้การสนับสนุน กิจกรรมมีความเชื่อมโยงสู่ชุมชน และชุมชนได้รับผลประโยชน์ มีความภาคภูมิใจในการเป็นเกษตรกร